คุณกำลังฟังสถานีวิทยุ เอ เอ็ม หนึ่งห้าเจ็ดห้า กิโลเฮิรตซ์ Saranrom Radio วิทยุการทูตเพื่อประชาชน เชื่อมไทยสู่โลก เชื่อมโลกสู่ไทย
สวัสดีครับคุณผู้ฟังขอต้อนรับเข้าสู่รายการวาไรตี้การทูตรู้ลึกทุกเรื่องราวรู้จริงทุกขั้นตอนกับที่นี่วาไรตี้การทูตวิทยุการทูตเพื่อคุณทุกคนออกอากาศทางสถานีวิทยุสราญรมย์กระทรวงการต่างประเทศคลื่นความถี่ เอ เอ็ม หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบห้า กิโลเฮิรตซ์เป็นประจำทุกวันศุกร์นะครับตั้งแต่ ห้านาฬิกาสามสิบนาทีจนถึง หกนาฬิกากับผมชนะเมี้ยนเจริญดำเนินรายการคู่กับคุณศิรวัฒน์จรัสโชคสวัสดีครับน้องมาร์ค
สวัสดีครับพี่ต้นครับ สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านด้วยครับ กลับมาพบกับเราสองคนอีกเช่นเคยนะครับ กับสาระความรู้ที่น่าสนใจเกี่ยวกับพิธีการทูต ซึ่งในวันนี้เราจะมาพูดคุยถึงภารกิจด้านต่างๆของกรมพิธีการทูตอีกครั้งหนึ่ง หลังจากที่กล่าวไปใน อี พี แรกๆครับว่ากรมพิธีการทูตเราแบ่งการดำเนินงานออกเป็นสามกองหลักๆนะครับ ได้แก่ กองแบบพิธี กองรับรอง และกองเอกสิทธิ์และความคุ้มกันทางการทูตครับ วันนี้นะครับเราจะมาพูดคุยกันในส่วนของกองเอกสิทธิ์และความคุ้มกันทางการทูต ซึ่งเชื่อว่าท่านผู้ฟังอาจจะไม่ค่อยคุ้นชื่อนัก ว่าเอกสิทธิ์และความคุ้มกันทางการทูตคืออะไร วันนี้นะครับเราได้รับเกียรติจากท่านผอ.กองเอกสิทธิ์และความคุ้มกันทางการทูตจะมาร่วมพูดคุยกับเรานะครับในช่วงที่สองของรายการ แต่ผมขออนุญาตให้ภาพเบื้องต้นเกี่ยวกับภารกิจด้านนี้แก่คุณผู้ฟังก่อนนะครับ ถือว่าเป็นภารกิจสำคัญภายใต้ การดำเนินความสัมพันธ์ทางการทูตเลยที่เราจะมีการอำนวยความสะดวกในด้านเอกสิทธิ์และความคุ้มกันต่างๆให้แก่สถานเอกอัครราชทูต สถานกงสุลใหญ่และองค์การระหว่างประเทศต่างๆที่มาประจำการอยู่ในประเทศไทย ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลก็จะอยู่ภายใต้อนุสัญญากรุงเวียนนาว่าด้วยความสัมพันธ์ทางการทูตคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเอ็ด ครับ โดยกรมพิธีการทูตนะครับก็ปฏิบัติตามพันธกรณีดังกล่าวมาอย่างยาวนานนะครับ โดยประเทศไทยเองก็เป็นที่ตั้งของสถานเอกอัครราชทูต แปดสิบ ประเทศ สถานกงสุลใหญ่อีกกว่า ยี่สิบ แห่ง สถานกงสุลกิตติมศักดิ์อีกกว่า ร้อย แห่ง และองค์กรระหว่างประเทศอีกกว่า ห้าสิบ แห่งนะครับ รวมแล้วก็จะมีนักการทูตและเจ้าหน้าที่ที่มีเอกสิทธิ์และความคุ้มกันทางการทูตอยู่ประมาณกว่า หนึ่งหมื่น คนเลยครับผม เอาละครับ ตอนนี้พักกันสักครู่แล้วกลับมาพบกับช่วงที่สองของรายการครับ
วันนี้บัวแก้วกุญชรจะพาเพื่อนๆมาทำความรู้จักวิทยุ Saranrom กันนะครับ วิทยุ Saranrom คืออะไร วิทยุ Saranrom เป็นสื่อของกระทรวงการต่างประเทศที่นำเสนอข้อมูล ข่าวสาร และเรื่องน่ารู้ด้านการต่างประเทศ เพื่อให้ประชาชนได้ทราบข่าวสารและความรู้เกี่ยวกับการต่างประเทศ ไม่ว่าจะเป็นด้านเศรษฐกิจ สังคม กฎหมาย ภาษา วัฒนธรรม รวมถึงเกร็ดความรู้อื่นๆอีกมากมาย เพราะการต่างประเทศใกล้ตัวมากกว่าที่เราคิดนะครับ แล้วรับฟังจากช่องทางไหนได้บ้าง สามารถรับฟังผ่านคลื่นวิทยุ เอ เอ็ม หนึ่งห้าเจ็ดห้า กิโลเฮิรตซ์ และรับชมรายการผ่านช่องทางออนไลน์ได้ทางเว็บไซต์ Facebook และ YouTube Saranrom Radio ด้วยนะครับ วิทยุ Saranrom วิทยุการทูตเพื่อประชาชน เชื่อมไทยสู่โลก เชื่อมโลกสู่ไทย
คุณผู้ฟังครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการนะครับ หลังจากที่ช่วงแรกเราได้พูดถึงภารกิจด้านเอกสิทธิ์และความคุ้มกันทางการทูตไปเบื้องต้นแล้วนะครับ ในวันนี้เราก็ได้รับเกียรติจากผอ.อัครพงษ์เฉลิมนนท์หรือผอ.เอนะครับ ผู้อำนวยการกองเอกสิทธิ์และความคุ้มกันทางการทูตที่จะมาร่วมพูดคุยกับเราในรายการครับผอ.สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ขออนุญาตเรียนถามผอ.นะครับว่ากองเอกสิทธิ์และความคุ้มกันทางการทูตเนี่ยมีลักษณะการทำงานเป็นอย่างไรนะครับ เชื่อว่าคุณผู้ฟังก็อาจจะไม่ค่อยคุ้นเคยกับชื่อเอกสิทธิ์และความคุ้มกันทางการทูตนะครับจึงขออนุญาตให้ผอ.ช่วยให้ภาพเราได้ทราบเบื้องต้นด้วยครับ
ครับผมเอิ่มจริงๆแล้วงานที่เกี่ยวกับเรื่องเอกสิทธิ์และความคุ้มกันทางการทูตเป็นงานที่ค่อนข้างเฉพาะด้านนะนะครับ แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ประชาชนอาจจะไม่ค่อยทราบเท่าไหร่นักเนี่ยจริงๆแล้วเป็นที่น่าภูมิใจมากว่าจริงๆประเทศไทยของเราเนี่ยเป็นที่ตั้งของสถานทูตต่างประเทศ สถานกงสุลต่างประเทศและองค์การระหว่างประเทศจำนวนมากนะครับ มากที่สุดแห่งหนึ่งในภูมิภาคเลยนะครับ มีประเทศ ใหญ่สำคัญมากๆประเทศหนึ่งเนี่ยยืนยันกับผมเมื่อไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมาบอกว่าสถานทูตของเขาที่ที่อยู่ในประเทศไทยเนี่ยคือสถานทูตของเขาที่ใหญ่ที่สุดในโลกแห่งนี้
ครับ
นะครับงานของเราทำอะไรงานของเราก็คือ ในชื่อของกองก็บอกนะครับเกี่ยวกับเอกสิทธิ์และความคุ้มกันทางการทูตนะครับแล้วก็บางงานในบางส่วนเนี่ยเราก็เป็นงานที่เราดำเนินการได้เองงานส่วนอื่นเนี่ยก็คืองานที่เราติดต่อประสานนะครับขอความ ร่วมมือนะครับขอความอนุเคราะห์จากส่วนราชการอื่นๆในเรื่องเกี่ยวกับการที่ให้นักการทูตนะครับเจ้าหน้าที่กงสุลนะครับเจ้าพนักงานองค์การระหว่างประเทศได้อุปโภคเอกสิทธิ์และความคุ้มกันตามทางปฏิบัติสากลตามกฎหมายระหว่างประเทศและสอดคล้องกับกฎหมายไทยครับ
ครับ
เราได้รับความรู้ไปแล้วนะครับเกี่ยวกับเรื่องภารกิจของกองเอกสิทธิ์แล้วก็ความคุ้มกันทางการทูตนะครับแต่วันนี้มีอยู่คำหนึ่งซึ่งผมเชื่อว่าทางคุณผู้ฟังคงอยากจะทราบว่ามันคืออะไรกันแน่ คำนั้นก็คือคำว่าสนธิสัญญากรุงเวียนนานะครับผมขออนุญาตเรียนถามท่านผอว่าสนธิสัญญากรุงเวียนนานั้นคืออะไรแล้วก็มีความสำคัญอย่างไรบ้างครับ
ครับเริ่มต้นก่อนเลยนะครับเออจริงๆแล้วเนี่ยสนธิสัญญากรุงเวียนนามีชื่อเรียกเฉพาะนะครับและตัวฉบับที่เรากำลังพูดถึงเนี่ยคงเป็นฉบับที่เกี่ยวกับว่าด้วยเรื่องของการทูตนะครับ ชื่อของมันคืออนุสัญญากรุงเวียนนาว่าด้วยความสัมพันธ์ทางทูต นะครับผมเอ่อจัดทำเมื่อปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับจริงๆแล้วเนี่ย ถ้าดูปีที่จัดทำแล้วจริงๆ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเอ็ด เนี่ยก็จะเห็นว่าเอ๊ะมันอายุก็เพิ่งไม่ไม่ไม่กี่ไม่กี่สิบปียังไม่เกษียณอายุเลยด้วยซ้ำนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยเรื่องกฎหมายเกี่ยวกับการทูตเนี่ยนะครับมันเป็นเรื่องซึ่งซึ่งเอ่อรัฐต่างๆเนี่ยนะครับประเทศต่างๆเนี่ยยอมรับถึงความมีอยู่ในฐานะที่เป็นกฎหมายจารีตประเพณีระหว่างประเทศมาตั้งแต่ไหนแต่ไร
ใช่ไม่กี่ปี ใช่ครับ อืม ครับ
นะครับผมแต่ว่าก็เอาเป็นว่าเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเอ็ด เนี่ยนะครับในกรอบของสหประชาชาติเนี่ยประสบความสำเร็จนะครับในการจัดทำอนุสัญญาฉบับนี้ขึ้นมา
ครับ
เพื่อให้มีกฎเกณฑ์ต่างๆที่เป็นที่เป็นพื้นฐานนะครับในเรื่องการดำเนินความสัมพันธ์ทางการทูตในเรื่องการให้เอกสิทธิ์และความคุ้มกันแก่นักการทูตที่เข้าใจสอดคล้องตรงกัน ในเนื้อหาเกือบทั้งหมดครับ
นั่นก็หมายความว่าสนธิสัญญากรุงเวียนนานั้นก็เป็นเขาเรียกว่ากฎหมายที่ให้ความคุ้มครองในการดูแลบุคคลในคณะทูตไม่เพียงแต่บุคคลในคณะทูตไทยบุคคลในคณะทูตในต่างประเทศทุกๆคนใช่ไหมครับก็จะใช้สนธิสัญญาฉบับเดียวกันนี้ นะครับ
เออโอ้เรื่องนี้เป็นเรื่องยาวครับแต่พอจะอธิบายได้อย่างนี้ครับ สนธิสัญญาหรืออนุสัญญาฉบับนี้เนี่ยนะครับมันมีลักษณะอยู่อย่างหนึ่งก็คือก็คือจริงๆแล้วเนี่ยพอเป็นอนุสัญญาหรือสนธิสัญญาเนี่ยมันจะมีผลใช้บังคับกับประเทศใดประเทศนั้นจะต้องเป็นภาคี
ครับ
เป็นสมาชิกของอนุสัญญานั้นเสียก่อน
ครับ
ครับ
นะครับแต่อนุสัญญาฉบับเนี้ยก็บอกได้เลยว่ามีจำนวนภาคีเนี่ยเรียกว่าประเทศต่างๆบนโลกมนุษย์เนี่ยก็เป็นภาคีกันแทบจะครบ
ครับ
แล้วถึงแม้จะจะเป็นกันไม่ครบเนี่ยนะครับเนื้อหาที่เกี่ยวกับกฎหมายการทูตอย่างที่ผมได้ได้ได้ ตอบในคำถามเมื่อสักครู่เนี่ยนะครับมันเนื้อหาส่วนใหญ่เนี่ยเป็นที่เข้าใจ สอดคล้องต้องกันนะครับว่าเป็นหลักกฎหมายจารีตประเพณีระหว่างประเทศอยู่แล้วนะครับ อาจจะฟังดูแล้วเอ๊ะงงๆไม่ค่อยเคลียร์นะครับผมขออนุญาตรีบยกตัวอย่างให้สักหนึ่งตัวอย่าง
ได้เลยครับ
นะครับอย่างตัวอย่างแรกเนี่ยก็คือเอ่อมันมีหลักที่บอกว่าคนที่ดำรงตำแหน่งเป็นนักการทูตนะครับเป็นเอกอัครราชทูตเป็นเลขานุการเอกเลขานุการโทอยู่ในสถานทูตเนี่ยนะครับไม่จำเป็นที่จะต้องไปให้การในฐานะพยานในชั้นศาล
ครับ
นะครับสิ่งนี้กำหนดเขียนไว้ชัดแจ้งนะครับฉะนั้นสิ่งนี้ก็คือหมายความว่าถ้านักการทูตไทยไปทำงานในต่างประเทศนะครับแล้วไปอยู่ใน crime scene ไปอยู่ในสถานที่แห่งหนึ่งที่เกิดการกระทำความผิดขึ้น
ครับ
นะครับก็คือสามารถที่จะปฏิเสธไม่ให้การไปเป็นพยานในศาลได้
อืม
อืม
นะครับในลักษณะเดียวกันเนี่ยก็เหมือนกันก็คือนักการทูตที่ประจำการอยู่ในประเทศไทยถ้าเกิดถ้าเกิดอยู่ในสถานการณ์ที่ที่สามารถเป็นพยานได้นะครับในคดีใดคดีหนึ่งเนี่ยก็สามารถปฏิเสธที่จะไม่ไปให้การเป็นพยานในศาลได้ครับ
อ๋อ โอเคครับทำให้พวกเราทุกคนที่ได้ฟังในวันนี้ได้รับความรู้แล้วก็เข้าใจเรื่องของเอกสิทธิ์และความคุ้มกันทางการทูตนะครับมากยิ่งขึ้นนะครับ
ครับ
ผมขออนุญาตเราได้มีการเอ่อพูดคุยและได้รับเกียรติจากท่านอธิบดีกรมพิธีการทูตไปแล้วเมื่อครั้งก่อนนะครับท่านก็ได้มาพูดถึงกรณีที่ท่านทูตยูเครนได้เสียชีวิตกระทันหันในประเทศไทยแล้วก็กรมพิธีการทูตได้ดำเนินการอย่างไรบ้างในฐานะที่กองเอกสิทธิ์นะครับเป็นหน่วยงานหลักนะครับเป็นผู้ปฏิบัติโดยตรงเกี่ยวกับเรื่องนี้โดยเฉพาะผอเนี่ยครับแข่งขันมากๆแล้วก็ปฏิบัติอย่างเต็มที่ไม่ว่าจะเป็นวันหยุดหรือดึกดื่นหรือเช้าตรู่แค่ไหนก็ตามผมขออนุญาตให้ผอได้เล่าให้พวกเราฟังนิดนึงนะครับว่าเราได้ดำเนินการในเรื่องนี้อย่างไรบ้างครับผอครับ
เอ่อก็ขอถือโอกาสนี้แสดงความเสียใจกับกับครอบครัวท่านทูตนะครับแล้วก็กับกับกับเอ่อทุกท่านที่เกี่ยวข้องนะครับจริงๆแล้วเรื่องนี้ก็ก็เป็นเรื่องที่เกี่ยวพันกับหลายกองในในกรมพิธีการทูตนะครับก็มีส่วนที่เกี่ยวพันกับกองเอกสิทธิ์และความคุ้มกันทางการทูตอยู่บ้างเหมือนกันแต่ก็เป็นเป็นประเด็นปลีกย่อยนิดหน่อยเท่านั้นเองนะครับเช่นประเด็นที่ว่าเอ่อจริงๆแล้วเนี่ยเมื่อกี้เราพูดถึงเรื่องว่านักการทูตมีเอกสิทธิ์และความคุ้มกันนู่นนี่นั่น
ครับ
นะครับอย่างกรณีนี้เนี่ยหรือไม่ว่ากรณีใดๆก็ตามเนี่ยถ้ามีนักการทูตคนหนึ่งเนี่ยนะครับเกิดเกิดเสียชีวิตลงนะครับสิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือเรายังก็ให้ความคุ้มครองดูแลนะครับภรรยาสามีนะครับหรือบุตรนะครับของนักการทูตคนนั้นจนกว่าจะเดินทางออกจากประเทศไทยไปอย่างนี้เป็นต้นนะครับ
เรียกว่าดูแลทุกๆอย่าง อย่างที่ผมตามความเข้าใจของผมนะครับกองเอกสิทธิ์เนี่ยจะดูแลเรื่องของเอกสารต่างๆที่จำเป็นต่อนักการทูตและครอบครัวที่มาทำงานในประเทศไทยไม่ว่าจะเป็นเรื่องบัตรอนุญาตนะครับบัตรประจำตัวนู่นนี่นั่นนะครับเรียกว่าเมื่อเข้ามาแล้วก็ต้องมาติดต่อกับกองเอกสิทธิ์เพื่อจะขอรับใบอนุญาตต่างๆอันนี้ถูกต้องใช่ไหมครับ
เอ่ออธิบายให้เข้าใจ ง่ายๆอย่างนั้นก็ถูกครับนะครับก็คือก็คือในฐานะที่เขาเข้ามาเป็นนักการทูตนะครับแต่มาอยู่ในเมืองไทยระยะยาวมาทำงานในประเทศไทยนะครับอย่างน้อยเริ่มต้นที่สุดเนี่ยในการแสดงตนกับกับบุคคลทั่วไปนะครับกับการติดต่อราชการนะครับ เราก็คงจะถือบัตรประชาชนไทยไม่ได้ก็ไม่ใช่คนไทยนี่นะครับเป็นนักการทูตต่างประเทศนะครับสิ่งที่เราทำให้ได้ก็คือออกบัตรคณะทูตให้เขา
ครับ ครับผม
นะครับเป็นต้น
ก็มีบัตรคณะทูตก็มีความลักษณะเหมือนบัตรประจำตัวของคณะทูตต่างประเทศเมื่ออยู่ในประเทศไทยเ
อืม ที่จะ
ใช่
ป็น
ไปแสดง
ครับ
บัตรแสดงตน
ตน
ใช่ครับ
บัตรแสดงตนนะครับ
ครับ
ครับ
โอเคครับเราเป็นถึงในช่วงสุดท้ายของของช่วงนี้นะครับ
ครับในช่วงสุดท้ายเนี้ครับอยากจะขออนุญาตสอบถามเอ่อจากการปฏิบัติงานในกองเอกสิทธิ์เนี่ยนะครับว่า ในมุมมองทัศนะของผอเนี่ยครับการปฏิบัติงานในด้านนี้หรือว่าในพิธีการทูตในภาพรวมเนี่ยครับมันส่งผลต่อการดำเนินความสัมพันธ์ต่างประเทศของประเทศไทยอย่างไรบ้างครับในทัศนะของผอครับ
เอออย่างที่ผมได้ได้เกริ่นไปสักครู่นะครับว่าจริงๆแล้วคนประชาชนทั่วไปอาจจะยังไม่ค่อยทราบเราอ่อนประชาสัมพันธ์ด้วยหรือเปล่าไม่ทราบนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเราเป็นที่ตั้งของสถานทูตสถานกงสุลและองค์การระหว่างประเทศจำนวนมากนะครับจริงๆแล้วเนี่ยเรามีชื่อเล่นอยู่เหมือนกันนะครับในภูมิภาคยุโรปเนี่ยนครเจนีวาเป็นเมืองหนึ่งนะครับซึ่งแม้จะไม่ใช่เมืองหลวงของประเทศสวิตเซอร์แลนด์เลยนะครับแต่เป็นที่ตั้งขององค์การระหว่างประเทศมากมาย
อืม ครับ อืม
นะครับก็มีคำพูดอยู่เหมือนกันว่าจริงๆในระดับระหว่างประเทศว่าแบงคอกหรือกรุงเทพมหานครของเราเนี่ยก็เป็นคล้ายๆเหมือนกับเป็น Second Geneva
ครับ
เป็นเจนีวาแห่งที่สองของโลก
ครับผม
นะครับก็คือก็คือ เอ่องานด้านเอกสิทธิ์และความคุ้มกันทางการทูตเนี่ยโดยที่ตั้งของประเทศไทยเรานะครับโดยความสะดวกความพรั่งพร้อมต่างๆความปลอดภัย นะครับก็ทำให้สถานทูตสถานกงสุลและองค์การระหว่างประเทศเลือกที่จะมามี สำนักงานมีที่ตั้งอยู่ในประเทศเรานะครับฉะนั้นภาพพจน์ก็คือจำนวนคงจะเพิ่มขึ้น
ครับ
นะครับแล้วก็ โลกทุกวันนี้ก็เป็นโลกที่เทคโนโลยีเข้ามาช่วยต่างๆมากขึ้นนะครับจริงๆแล้วกองเอกสิทธิ์และความคุ้มกันทางการทูตเนี่ยได้ดำเนินโครงการหนึ่งชื่อว่า e-privilege
ครับผม
ขึ้นต้นมาด้วยตัว e เนี่ยก็แสดงว่า electronics นะครับก็คือเราดำเนินพยายามที่จะจัดการงานต่างๆของเรานะครับผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์มากขึ้นนะครับ
ครับ ครับ เพื่อให้รวดเร็วและเข้าถึงมากขึ้นด้วยใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับครับและจริงๆเราก็กำลังลุ้นข่าวดีอยู่ว่าเราส่งผลงานของเราเข้าประกวดนะครับรางวัล
ครับ
เลิศรัฐนะครับของปีนี้นะครับก็อยู่ในระหว่างการพิจารณาครับลุ้นว่าน่าจะเป็นน่าจะเป็นโครงการที่ได้รับรางวัลระดับดี
อืม โอ้ครับผม
นะครับ
ดีเลยครับยังไงก็ตามเราจะติดตามการพิจารณารางวัลอันนี้แล้วเกิดอย่างไรก็ดีในโอกาสหน้าถ้าเราจะขออนุญาตเชิญผอเข้ามาร่วมรายการและให้ข้อมูลเกี่ยวกับโครงการนี้อีกครั้งหนึ่งหวังว่าคงจะได้รับความร่วมมือที่ดีจากผออย่างเช่นวันนี้นะครับ
ครับ
ยินดีอย่างยิ่งครับผม
วันนี้นะครับรายการของเรานะครับวาไรตี้การทูตต้องขอขอบคุณผอ.กองเอกสิทธิ์และความคุ้มกันทางการทูตเป็นอย่างมากขอบคุณผอ.ครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับสวัสดีท่านผู้ชมครับท่านผู้รับฟังครับ
ครับคุณผู้ฟังครับตอนนี้เราพักกันสักครู่แล้วกลับมาพบกันในช่วงสุดท้ายของรายการครับ
ปีนี้คงเป็นปีที่หนักมากสำหรับพี่ๆน้องๆใช่ไหมครับ โดยเฉพาะการอยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติ ที่อาจทำให้น้ำหนักของบางคนเพิ่มขึ้นจนน่าตกใจ แต่ถึงจะอยู่บ้านหรือ work from home กระทรวงการต่างประเทศก็ยังอยู่ข้างๆเราเสมอ และไม่ว่าคนไทยที่ไหนในโลกจะประสบปัญหาใดๆในต่างประเทศ เช่น เจ็บป่วย แรงงานถูกหลอก ประสบภัยพิบัติทางธรรมชาติ หนังสือเดินทางหาย หมดอายุ รวมถึงได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า ก็สามารถติดต่อขอรับความช่วยเหลือ หรือคำแนะนำจากกระทรวงการต่างประเทศ ผ่านช่องทางต่างๆ มากมาย ช่องทางติดต่อกระทรวงการต่างประเทศ Facebook เว็บไซต์ ไลน์ Twitter Instagram และแอปพลิเคชัน Thai Consular หรือจะโทรหาสายด่วนสถานเอกอัครราชทูต และสถานกงสุลใหญ่ก็ได้นะครับ การทูตเพื่อประชาชนทุกแห่งหนเราดูแล
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการค่ะคุณผู้ฟังคะเราอาจจะเคยได้ยินทั้งคำว่าสนธิสัญญาและอนุสัญญานะคะอยากจะทราบว่าทั้งสองคำนี้มีความหมายเหมือนหรือแตกต่างกันอย่างไรบ้างค่ะคุณมาร์ค
ครับผมคุณเบียร์สำหรับสนธิสัญญานะครับหมายถึงความตกลงที่เป็นลายลักษณ์อักษรซึ่งมุ่งก่อให้เกิดสิทธิและพันธะทางกฎหมายแก่ภาคีของสนธิสัญญาโดยมักลงนามโดยประมุขของรัฐหรือประมุขของรัฐบาลและจะมีการแปลต้นฉบับและมีการให้สัตยาบันสนธิสัญญาหรือที่เรียกว่าการทำภาคยานุวัตรระหว่างกันครับ
ค่ะ
ส่วนอนุสัญญานะครับปกติใช้กับเอกสารทางความตกลงทางการที่มีลักษณะเป็นพหุภาคีหรือเอกสารความตกลงที่ร่างขึ้นโดยองค์การของสถาบันระหว่างประเทศอาทิอนุสัญญากรุงเวียนนาว่าด้วยความสัมพันธ์ทางการทูตที่เราจะมาพูดคุยกันในวันนี้ครับ
ค่ะซึ่งอนุสัญญาที่เกี่ยวข้องกับเอกสิทธิ์และความคุ้มกันทางการทูตและกงสุลนะคะจะมีอนุสัญญาที่เกี่ยวกันสองฉบับนะคะคืออนุสัญญากรุงเวียนนาที่ว่าด้วยความสัมพันธ์ทางการทูตคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเอ็ด และอนุสัญญากรุงเวียนนาที่ว่าด้วยความสัมพันธ์ทางกงสุลคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสาม ค่ะซึ่งปัจจุบันมีสถานะเป็นกฎหมายจารีตประเพณีระหว่างประเทศค่ะคุณมาร์ค
โอเคครับเรามาดูกันดีกว่าว่าอนุสัญญาฉบับนี้มีความสำคัญอย่างไรบ้างนะครับ
ค่ะ
ขออนุญาตอธิบายแบบนี้ครับว่าในอนุสัญญาก็จะแบ่งออกเป็นเรื่องของเอกสิทธิ์ความคุ้มกันและหน้าที่ของคณะผู้แทนทางการทูตโดยเรามาเริ่มต้นกันที่ความคุ้มกันครับความคุ้มกันในที่นี้ก็จะกล่าวถึงสถานที่ของคณะผู้แทนหมายถึงอาคารที่ทำการต่างๆเนี่ยจะถูกละเมิดไม่ได้รวมถึงทรัพย์สินอื่นๆของคณะผู้แทนในสถานที่นั้นรวมไปถึงยานพาหนะในการขนส่งของคณะผู้แทนก็จะได้รับความคุ้มกันจากการค้นหรือเรียกเกณฑ์การอายัดหรือการบังคับคดีด้วยครับ
ค่ะ ค่ะ
ต่อไปก็จะมีการความคุ้มกันของตัวบุคคล ซึ่งเป็นคณะผู้แทนทางการทูตท่านเหล่านั้นก็จะถูกล่วงละเมิดไม่ได้นะครับและตัวแทนทางการทูตจะได้รับความคุ้มกันจากอำนาจของศาลอาญาทางแพ่งและทางศาลปกครองของรัฐผู้รับด้วยครับ
ต่อมานะคะ เรื่องของเอกสิทธิ์เกี่ยวกับคณะทูตนะคะ ซึ่งในส่วนนี้ในอนุสัญญากล่าวไว้ว่า ตัวแทนทางทูตจะได้รับการยกเว้นจากค่าติดพันและภาษีทั้งปวงของชาติ ของท้องถิ่นและของเทศบาลค่ะ และในส่วนหน้าที่ของคณะผู้แทนที่ระบุไว้ในอนุสัญญากล่าวว่า ตัวแทนทางทูตมีหน้าที่เคารพกฎหมาย และข้อบังคับของรัฐผู้รับ และไม่สอดแทรกในกิจการภายในของรัฐผู้รับค่ะ นอกจากนั้นแล้วนะคะ ตัวแทนทางทูตจะต้องไม่ปฏิบัติกิจกรรมใดทางวิชาชีพ หรือพาณิชย์เพื่อประโยชน์ส่วนตนในรัฐผู้รับด้วยค่ะคุณมาร์ค
ใช่แล้วครับคุณเบียร์คุณผู้ฟังครับและนี่คือสาระที่สำคัญที่เกี่ยวข้องกับอนุสัญญากรุงเวียนนาว่าด้วยความสัมพันธ์ทางการทูตคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเอ็ด หลังจากที่เราได้ร่วมพูดคุยกับผอ.กองเอกสิทธิ์ทำให้เราได้ทราบและเห็นภาพการทำงานภายในกองเอกสิทธิ์และความคุ้มกันทางการทูตมากยิ่งขึ้นนะครับว่ามีส่วนช่วยในงานด้านพิธีการทูตอย่างไร ในสัปดาห์หน้าเรายังคงมีสาระที่น่ารู้เกี่ยวกับงานด้านพิธีการทูตมาฝากคุณผู้ฟังอีก
ถ้าคุณผู้ฟังมีข้อเสนอแนะหรือคำถามเกี่ยวกับงานด้านพิธีการทูต สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปรายการวาไรตี้การทูตทาง Facebook Page และ YouTube Channel ได้เลยนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามค่ะ และพบกับพวกเราได้ใหม่ในรายการวาไรตี้การทูต รู้ลึกทุกเรื่องราว รู้จริงทุกขั้นตอน กับที่นี่วาไรตี้การทูต ทางสถานีวิทยุสราญรมย์ ออกอากาศทางคลื่นความถี่ เอ เอ็ม หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบห้า กิโลเฮิรตซ์ เป็นประจำทุกวันศุกร์ตั้งแต่เวลา ห้านาฬิกาสามสิบนาทีถึง หกนาฬิกา สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ